เรียกได้ว่าเป็นกระแสเดือดมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับประเด็นของบริษัท ดิไอคอน กรุ๊ป นะครับที่ทางด้านของพิธีกรหนุ่มหล่ออย่างหนุ่มกันต์ กันตถาวรนะครับก็ได้โดนผลกระทบจากเรื่องนี้ด้วยเช่นกันจนทำเอาเจ้าตัวนะครับต้องออกมาประกาศยุติบทบาทการเป็นพิธีกรทุกรายการนะครับแถมยังได้โดนทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับทำการยึดทรัพย์อีกด้วย ซึ่งสำหรับหนุ่มกันต์ กันตถาวรนะครับได้ปรากฏชื่อว่าเป็นหนึ่งในผู้บริหารบริษัท ดิไอคอน กรุ๊ป นะครับในตำแหน่งของ CRO หรือว่าผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ แต่ว่าเจ้าตัวนะครับได้ออกมาแถลงชี้แจงโดยได้ระบุนะครับว่าตนนั้นเป็นเพียงแค่พรีเซนเตอร์เท่านั้น ซึ่งสิ่งที่พูดบนเวทีที่เห็นตนทำตามสคริปต์ทำตามหน้าที่ ซึ่งบริษัทจะมีสคริปต์มาให้ และตนก็ได้ตรวจเช็คข้อมูลของบริษัทแล้วก็พบว่าบริษัทได้จดทะเบียนถูกต้อง และเป็นการจดทะเบียนการค้าปลีกในช่องทางออนไลน์ พร้อมกับได้เผยถึงเรื่องรายได้อีกด้วยนะครับว่าเงินที่ได้นั้นตนได้เปอร์เซ็นต์จากยอดขายสินค้านั่นเองครับซึ่งทางนี้นะครับสำหรับหนุ่มกันต์ กันตถาวรนะครับหลายคนก็อาจจะยังไม่เคยรู้นะครับว่าจริงๆแล้วเจ้าตัวนะครับไม่ได้มีชื่อเล่นว่ากันอย่างที่หลายคนเข้าใจกันนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วนั้นเจ้าตัวนะครับมีชื่อเล่นว่าฟลุกซึ่งเริ่มเข้าวงการมานะครับด้วยการเป็นนายแบบนักแสดงแล้วก็ดีเจแล้วก็ได้เป็นที่รู้จักจากการเป็นพิธีกรหลายรายการนะครับแต่ว่าจากผลกระทบของคดี ดิไอคอน กรุ๊ป นั้นนะครับก็ทำให้เจ้าตัวนั้นต้องออกมาประกาศยุติการเป็นพิธีกรในหลายๆรายการนะครับเป็นการชั่วคราวก่อนจะประกาศยุติสัญญากับบริษัท ดิไอคอน กรุ๊ป ในอีก2วันถัดมาแล้วนะครับ ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิว